สวัสดีครับนี่นะครับ หน้างานเราวันนี้ เคลื่อนที่นั่งร้านครับผมจากจุดนั้นมาจุดนี้ครับเนี่ยใช้เครนยกค่อยๆยกมานะครับ อันดับแรก ต้องมาเป็นที่หนึ่งคือความปลอดภัยนะฮะ ยกมาตั้งแบบนี้นะครับตอนนี้ กำลังทำการ เคลื่อนที่นะครับ
แน่นอน
เมื่อกี้เครนยกหลังด้วยนะครับอันตรายมากเลยลุ้นมากเลยครับ ยกข้างหลังเมื่อกี้ มาครับกำลังมานะครับ เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดก็ใช้เชือกสองเส้นครับดึงหัวท้ายแล้วก็มีคนจับอยู่นะครับ การมัน เราจะเคลื่อนที่ไปทางไหนเราก็ดึงเชือกมา นะครับสมบูรณ์แบบเหลือเกินครับผม นะครับ อยากให้ประเทศไทยทำแบบนี้บ้างจังเลยนะฮะ ก็เร็วทันใจแล้วไม่ต้อง รื้อลงแล้วก็เอามาตั้งใหม่ครับมันช้าเราใช้เครนตัวนี้ครับยก เลยนะฮะ นี่นะครับสวยงามแล้วก็มาประกอบจากมีแขนสองแขนข้างล่างใช่ไหมครับแล้วก็เอามาใส่แล้วก็คล้องตามตามรูนี่ครับรูตรงจะมีรูข้างล่างครับ โอเคครับเราเจอกันใหม่นะครับ